จากประตูวัดเข้ามานะครับ ที่วัดทรายขาวนะครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปรียญเจ็ดหายาก
เราก็จะมาเจอเป็นพระอุโบสถนะครับ
เปรียญเจ็ดหายากแม่ฮ่องสอน มีคนไหนต้องของเอก อย่างมากก็จะอย่างมากก็
มันเจอพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถของวัดทรายขาวนะครับ พื้นที่ก็ไม่ค่อยกว้างนะครับ ของวัดพื้นที่ประมาณ วัดเก่าเดิมประมาณสักสองไร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อื่นก่อนนะครับ
ก่อนสังเวียน สองปีก่อนก่อนที่คน
ตอนนี้เราขึ้นมาที่พระอุโบสถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาชมข้างในพระอุโบสถนะครับ พอดีเราก็ไปกราบพระกันแล้วนะครับ ลองถ่ายบรรยากาศให้ดูทีหลังนะครับ นี่เป็นภายในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภายในพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ภายในศาลาทำบุญนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ วัดเก่าดั้งเดิมก็ประมาณสักสองไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านที่มีเจดีย์นะครับ อยู่ด้านทิศเหนือนะครับ ครับด้านนี้ด้านทิศเหนือนะครับ ที่มีเจดีย์แล้วก็องค์พระใหญ่นะครับ ก็ พื้นที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือด้านตะวันตกก็จะติดทุ่งนานะครับ จะให้ดูบรรยากาศบางส่วนนะครับภายในบริเวณวัดแห่งนี้ ครับนี่เป็นเจดีย์แล้วก็องค์พระนะครับด้านนี้ ส่วนด้านทิศตะวันตกนะครับก็ นี่เป็นกำแพงวัดนะครับแล้วก็จะติดทุ่งนานะครับ มีห้องน้ำก็ด้านนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับดู ก็มีโรงครัวมีกุฏิ ครับก็ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มีกุฏิกุฏิ ที่พักนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ ด้านโน้นนะครับ ทางโน้นนะครับเป็นห้องน้ำ ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นที่เก่าของ พื้นที่เก่าของวัดนี้นะครับ น่าจะประมาณ สามสี่ ไร่นะครับ เดี๋ยวแต่เขาซื้อที่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เขาซื้อเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าพระแล้วก็เจดีย์องค์เจดีย์นะครับ ก็จากนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นที่ที่เขาซื้อเพิ่มนะครับ เป็นที่นาเก่านะครับ ก็ซื้อเพิ่มก็กว้างเหมือนกันนะครับ ถึง ตรงที่เราเห็นบ้านตรงนั้นนะครับ จะมีถนน ที่เขาซื้อเพิ่ม พื้นที่ก็กว้างอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับ เป็นที่นาเก่า แต่ด้านทิศ ทิศตะวันออกนะครับ ที่เขาซื้อเพิ่ม แล้วก็ทิศเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือเขาก็ซื้อเพิ่มนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ ตรงนี้เขาถมดินแล้วนะครับ เป็นนาเก่า ก็ถมดิน แล้วก็ปลูก ต้นไม้ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ซื้อเพิ่มก็กว้างอยู่นะครับ ก็น่าจะ มากกว่า ที่เดิมนะครับ ที่เขาซื้อเพิ่มมากกว่าพื้นที่ที่เดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือที่ วัดทรายขาวตำบลแม่ฮี้อำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ พื้นที่ของวัดนะครับ ที่นี่เขาซื้อเพิ่มนะครับ กว้างอยู่นะครับ ตรง ที่ซื้อเพิ่มเขาก็ทำกำ กำแพง ด้านทิศเหนือแล้วนะครับ นี่ที่เป็นกำแพงที่เราเห็นนะครับ ที่เขาทำไว้ ช่วงนี้เขามีงานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็พระเขาจะมากางเต็นท์กันที่นี่ นี่เป็นทิศเหนือของวัดนะครับได้ทิศเหนือ แล้วก็ ซื้อเพิ่มก็เยอะอยู่ครับ ที่กว้าง ทางเลยจากกำแพงตัวนั้นก็จะเป็นที่น้ำเหมือนกันนะครับ ตรงด้านทิศตะวันตกก็เป็นติดนานเหมือนกันนะครับ ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ก็เริ่มมีต้นไม้ที่เขามาปลูก เป็นต้น หลายอย่างนะครับ น่าจะปลูกไว้ประมาณสัก สามปี ได้ น่าจะได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็นที่วัดทรายขาวนะครับ ที่เราพามาดู บรรยากาศในวันนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นติดทุ่งนานะครับ จากตรงจุดนี้ก็จะสามารถมองเห็น วัดพระธาตุแม่เย็นนะครับ ที่เห็นอยู่ขาวๆนั่นก็เป็นองค์พระนะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ ที่วัดไซเขานะครับ เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอรอง เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ด้านนี้ที่เขาซื้อเพิ่มก็กว้างอยู่กว้างกว่า วัด เดิมนะครับ
หนอ เหยียบหนอ โยกหนอ เหยียบหนอ โยกหนอ เหยียบหนอก้าวสุดท้ายโยกหนอ เหยียบหนอ หยุดหนอ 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 หนอย่างหนอ เหยียบหนอ โยกหนอย่างหนอ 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 เหยียบหนอ โยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอก้าวสุดท้ายซ้ายย่างหนอ หยุดหนอ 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 ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ